โอเคนะครับ ทุกคนก็ <coughs> มาถึงอีกแปลงหนึ่งเป็นแปลงพี่สมชายที่บ้านกรุด นะครับ แรกๆเลยนะฮะ <coughs> ที่อยากให้ทุกคนดู ถึงแม้ว่าแปลงนี้จะมีลักษณะกายภาพของที่ดินของแปลงเป็น เนินเหมือนหลังเต่า นะฮะแต่ตอนนั้นเนี่ยตอนเริ่มปลูกผมก็คุยกับพี่สมชายว่าให้ยกร่องขึ้นให้สูง ทีแรกพี่สมชายยกร่องก็ยังไม่สูงเท่าที่ควรก็ คุยกันตัดสินใจยกร่องใหม่ นะครับ ยกร่องใหม่ ก็ ยกร่องเสร็จก็ปลูกสภาพก็เหมือนที่เห็น <coughs> ถามว่าทำไมต้องเน้นเรื่องนี้ถามว่าทำไมต้องเน้นเรื่องนี้ ตอนนี้เป็นบทพิสูจน์ครับ <coughs> การยกร่องมะละกอ <coughs> ขอโทษครับ การยกร่องมะละกอนะครับ น้ำไม่ท่วมเป็นเรื่องที่หนึ่งสำคัญมากที่แปลงนั้นถ้าจะปลูกมะละกอ นะครับถึงแม้ว่าน้ำไม่ท่วมเราจะต้องออกแบบให้แปลงการปลูกมะละกอของเราเนี่ยมีร่องสูงขึ้น ร่องสองสูงขึ้นประมาณไหนฮะทุกคนให้ดูอย่างนี้ฮะ นะครับ เหตุผลเพราะว่าเวลาฝนมันตก น้ำมันจะได้เสด็จออกทางข้างซ้ายและขวา ไม่ขังอยู่บริเวณโคนมะละกอ นะครับมะละกอขาดน้ำไม่ได้ แต่ถ้าน้ำเกินปริมาณความต้องการคือน้ำ ท่วมหรือน้ำ ซับลงในดินที่ปลูกมะละกอ นะครับ จะเจอภาวะเสี่ยงเรื่องมะละกอเสียหายสูงมาก เห็นไหมครับ มันเป็นเนินสูงขึ้นมาความกว้างของร่องที่ยกไว้ก็ประมาณสามเมตร นะครับ ฝนตกน้ำก็เสด็จออกซ้ายขวาหมดเลย นะครับ นะครับ เป็นการลดปริมาณการอุ้ม น้ำในดิน นะครับ มะละกอก็ รากไม่ ไม่เน่า เชื้อโรคเชื้อราก็ไม่เข้านะฮะทุกคน สังเกตนะครับถ้าตรงไหนน้ำมันแฉะขังอยู่ใบก็จะเริ่มเหลือง นะฮะของพี่สมชายก็ ถือว่ารอดพ้นจากน้ำ ในระดับที่ดีพอสมควรนะฮะทุกคน นะฮะเห็นไหมครับ นี่ขนาดว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะ นะครับแต่ยังไงฝนตกแล้ว น้ำก็จะซับอยู่ดีแหละครับ การยกร่องมันช่วยได้นะฮะทุกคนเห็นไหมครับ ดูจากสายตานะครับ โอเค นะครับเป็นบทเรียนสำคัญเป็นประสบการณ์สำคัญ ถ้าทำให้ถูกมะละกอไม่มีคำว่าขาดทุนนะฮะทุกคนได้เงินแน่ ได้เงินแน่นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ น้ำเสด็จออกซ้ายขวาแล้วก็ไหลไปทางหัวทางท้ายของร่องที่เรายกไว้ นะครับ ก็ไม่ทำให้มะละกอ มีปัญหา อ่าเห็นไหมฮะตรงนี้เห็นชัดเลยสะอาดด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปุ๊บ อ่าเห็นไหมฮะ ถ้าออกแบบให้ดีแบบนี้ นะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ ให้ เก็บรายละเอียดตรงนี้นะครับทุกคน ไปปรับแก้ของตัวเองแต่โอเคละปลูกไปแล้วก็ ก็ต้องดูแลกันต่อตามสภาพ แต่ถ้าคิดจะปลูกเพิ่มปลูกใหม่ คำนวณให้ดีเรื่องสถานที่ เมื่อคำนวณเรื่องสถานที่ดีแล้ว นะครับ ก็มาจัดการเรื่องระบบ การยกร่อง การขนส่งการวางระบบน้ำในแปลง มีผลต่อความสำเร็จสูงครับ คืองานทุกอย่างนะครับ ต้องใช้ความรู้ที่ถูกต้องในการทำงาน นะครับ ถ้าทำผิดก็ได้รับความเสียหายแน่ ทุกงานนะครับไม่ใช่ว่างานมะละกออย่างเดียว นะครับก็ เป็นกำลังใจเป็นแนวคิด ให้กับทุกคนสู้ๆเฮงๆร่ำรวยปังๆโอเคนะครับผมสวัสดีครับสมาชิกครอบครัว เค พี มะละกอพรีเมียมสวัสดีวันพ่อนะฮะทุกคนก็ ช่วงบ่ายนะฮะก็ สายฝน ตั้งเขาว่ากำลังจะมาอยู่หรือเปล่านะฮะก็ วันนี้มาเยี่ยมแปลง พี่รินคีรีรอบนะฮะเจ้าของแปลงก็ไม่อยู่ไม่เป็นไรนะฮะผมก็ เข้ามา ตรวจเยี่ยมสภาพมะละกอแปลงนี้นะฮะก็ น่าจะร่วมสองเดือนแล้วนะฮะทุกคนปลูกในสวนยางพารา นะฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะฮะ <coughs> การปลูกมะละกอที่ผ่านมานะฮะมันก็จะเป็นช่วงนี้จะเป็นการพิสูจน์ของการปลูกมะละกอที่ผ่านมาว่า เราได้ออกแบบ แปลงของเราเนี่ยให้ รอดพ้นจากพายุ หรือฝนที่ตกหนักแต่จริงๆแล้วช่วงช่วงนี้ทางภาคใต้มันก็จะปกตินะเดือนธันวาตั้งแต่พฤศจิกาเป็นต้นมาเนี่ยฝนจะตกหนัก นะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นการบ่งชี้ว่าเราเนี่ยได้ออกแบบได้ถูกต้องไหมนะฮะ ก็แปลงของพี่รินนะฮะ ใช้รถไถเนี่ยยกร่องขึ้นมา ตรงกลางของ ร่องยางนะฮะแล้วก็ปลูกมะละกอแถวเดียวนะฮะก็ยกร่องสูงขึ้นมา พอสมควรนะฮะน่าจะสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนได้นะฮะปลูกแถวเดียวนะฮะทุกคน นะฮะก็ <coughs> มาดูกัน นะฮะก็ ตรงนี้ก็ได้เปรียบนะฮะถ้าฝนตกก็คงไม่มีไม่มีน้ำท่วมแต่จะไปเป็นน้ำซับน้ำขังในดินเยอะแต่ถ้าเราได้ยกร่องขึ้นมาเนี่ยเวลาฝนตกนะฮะสังเกตนะฮะน้ำมันจะเสด็จออกข้าง นะฮะ ประมาณนี้นะฮะทุกคนอ่า โอเคอาจจะมีใบเหลืองอยู่ใบล่างบ้างนะเพราะฝนฝนตกติดต่อกัน แต่แน่นอนนะฮะน้ำมันไม่ขัง อันนี้เห็นไหมฮะไม่มีน้ำขังน้ำระบายออกหมดเลย น้ำระบายออกหมดเลย นะครับ แต่ข้อได้เปรียบของแปลงนี้ก็คือว่านูนเป็นหลังเต่านะฮะนูนเป็นหลังเต่า แต่ถึงแม้ว่าเป็นหลังเต่านะฮะถ้าน้ำไม่ได้เสด็จออกจากร่องที่รากมะละกออยู่นะฮะมะละกอก็จะได้รับความเสียหายนะครับผมโอเค อ่ะ ดูนะฮะ ประมาณนี้นะฮะก็สภาพต้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สมบูรณ์นะฮะทุกคน อยู่ในเกณฑ์สมบูรณ์นะฮะดูนะฮะเห็นไหมฮะ อ่า อ่าตรงนู้นไกลๆจะมีน้ำขังอยู่เดี๋ยวเราไปดูกัน นะฮะ อ่า นี่นะฮะ ก็ห้าร้อยต้นขั้นต่ำฮะแปลงนี้ นะครับมีระบบน้ำ ให้มะละกอตอนฤดูแล้ง นะครับ แล้วก็ฤดูฝนช่วงนี้ก็ยกร่องไว้สูง ดูฮะที่ยกไว้ นะฮะประมาณนี้ นะฮะอ่าตัวนี้มีน้ำขัง ถ้าจะช่วยบรรเทาน้ำก็ต้องใช้จอบดันเป็นร่องให้น้ำไหลออกไป นะฮะถ้าน้ำที่ขังอยู่ตรงเนี้ย นะครับแต่แล้วถ้ามะละกอต้นโตรากไปถึงก็ ก็มีปัญหาอีกนะฮะก็ต้องมาแก้เกม นะฮะโอเคดูสภาพต้นนะฮะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ถ้าเจอฝนหนักติดต่อกันหลายวันอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับอ่ะ เห็นไหมฮะอันนี้ปลูกแถวเดียว นะฮะ ตรงกลางร่อง สวนยางจริงๆสวนยางปลูกสองแถวได้ซ้ายขวาแต่แล้วแต่จะออกแบบ นะฮะอ่าเห็นไหมฮะ ร่องนี้ นะครับ ดูด้วยระดับสายตานะฮะจะมีร่องสูงอยู่นะฮะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ผ่านแล้วครับ ให้นึกสภาพฝนตกทั้งวันทั้งคืน หนึ่งน้ำไหลออกหมด นะฮะ โอกาสที่น้ำขังเนี่ยมีน้อย นะครับ โอเคนะฮะเห็นไหมฮะอ่า ประมาณนี้ นะครับทุกคน ก็ ถือว่าเป็นแปลงที่ออกแบบแล้วก็ดูแล ในเกณฑ์ดี นะครับผม โอเคนะฮะก็ปรับแก้เกมกันไปฮะทุกคน นะฮะแปลงนี้เหมือนที่ผมเรียนทุกๆคนนะฮะอาจจะเป็น แปลงสะพานให้เราแปลงประสบการณ์ให้เรา นะครับเพื่อพัฒนากันอีกนะครับแต่ว่า ยังไงก็ได้เงินนะฮะปลูกมะละกอ นะครับเอ่อปลูกมะละกอ ให้ถูกต้องให้ลืมคำว่าขาดทุนไปเลยครับไม่มีคำว่าขาดทุนกำไรแน่ๆฮะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวยปังๆ